ของหายากมาแล้วค่ะ รถหรูพรีเมียมนะคะ BMW ห้าสามศูนย์ อี ตัว Plug-in Hybrid มีเข้ามาแล้วหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ นี่เลยค่ะ ที่อยากจะนำเสนอคุณลูกค้ามาก ๆ เลยกับคันนี้เลย BMW ห้าสามศูนย์ อี ตัว Plug-in Hybrid เครื่อง สองพัน นะคะ คันนี้ตัวปี สองพันสิบแปด หาอยู่ไม่ผิดหวังราคาสุดพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ในสภาพดีราคามือสอง ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่สามล้านหกวันนี้เหลือแค่ล้านสองนะ บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นสภาพราคานะคะ คันนี้ตัว Plug-in Hybrid เครื่องเบนซินนะคะ ตัว Twin Power Turbo นะได้มานะคะ ตัว สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าบอกเลยว่าขับสนุก เราดูไอได้เข้ามานะคะ คันนี้นะ สีบรอนซ์เงินเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ โลโก้นี่เลย BMW กระจังหน้านะคะ ตัวด้านหน้าของเขาจะเน้นเป็นโครเมียมสัดส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีสีดำ Piano Black นะคะ เล็กๆ นิดนึงเนาะแล้วก็นี่เลยที่สำคัญนะคะ ได้ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามาทั้งหมด สี่ จุดเลยทีเดียวนะคะ ไฟเป็นตัวใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างครอบโครเมียมแบบเรียบหรูดูดี แต่งพิเศษจากศูนย์ออกศูนย์ บี เอ็ม Thailand นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันกันค่ะปะตัวแม็กของเขา BMW อันนี้คือแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยแล้วก็ตัวชาร์จนะคะ Plug-in Hybrid นะ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ อยู่ด้านหน้าต่างจากตัวเบนซ์ที่อยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นโฉมตัว บี เอ็ม เนาะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยสีเดียวกันกับสีตัวรถที่สำคัญนี่เลยนะคะ ตัวประตูนะคะ ก็จะเน้นเป็นโครเมียม ตัวเปิดก็จะเน้นเป็นโครเมียม แล้วก็มี keyless ที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นตัวประตูดูดเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดเหมือนกันโลโก้อยู่ครบเลยนะคะ ห้าสามศูนย์ อี นะคะ แล้วก็จะมีท่อด้านหลังชุดแต่งของเขามาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วย เดี๋ยวลองเปิดด้านท้ายให้ดูค่ะ เป็นตัวไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ กดครั้งเดียวเนาะด้านหลังของเขาอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบบอกเลยว่าสวยงามดูดีนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าช้ำโทรมเลยอ่ะลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาดูเนาะอันนี้ก็ตัวปิดของเขาก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน มาค่ะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในตัวรถบอกเลยว่าสวยงามมาก ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นไอ้บอกเลยคันนี้สุดคุ้มภายในหรูหราตัวด้านหน้าของไอนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนโซล จะเน้นเป็นสีดำแล้วก็จะเน้นลายไม้นะคะ ตัวเปิดปิดช่องใส่ของทุกอย่างคือเรียบร้อยมากนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบ จออันนี้ก็คือจอเดิมๆจากศูนย์ เลื่อนลงมานิดนึงจะเป็นโหมดแอร์สี่ช่องแบบนี้เลยนะคะ เลือกปรับซ้ายขวาได้เลยนะคะ มีทุกช่องทุกล็อกของใครของมันเลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นตัวรุ่นใหม่แล้วเป็นตัว push start แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องใส่ ซี ดี ดี วี ดี Memory นะคะ มีหมดเลย แล้วก็จะเป็นโหมด แอร์ Auto ด้านล่างตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วก็นี่จะเป็นช่องใส่ของ เลื่อนปิดเลื่อนเปิดนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง จุดเสียบ power outlet ยู เอส บี นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆนะคะ ด้านในแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัว Joy Controller นะคะ ตัวหน้าจอควบคุมนะคะ สั่งการได้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายมือของคนขับนะคะเอ่อเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ที่ได้มาเนาะ แล้วก็จะมีโหมดนะคะให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลยนะคะ Sport Comfort แล้วก็ Eco Mode นะคะ เลือกใช้งานกันได้เลย ด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะ พวงมาลัยทรงสปอร์ตมากนะ แล้วก็โลโก้แบบชัดๆ ไม่มีชำรุดหลุดลอกอะไรเลยนะ ด้านบนนะคะ สวยมากการดีไซน์ของเขาในส่วนของโหมดไฟนะคะ ดีมากเลยนะ แล้วก็ทุกอย่างปกติเอ่อเพดานด้านบนหลังคาด้านบนคือไม่ช้ำไม่โทรมเลยลูกค้าขาเป็นสีออกครีมๆเบจๆสว่างๆเนาะเราเลื่อนมาตัวเบาะกันบ้างดีกว่า ด้านหน้านะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งนะคะเบาะหนังสีดำนะคาดด้วยนี่ลายของเขานะคะ ที่จะเป็นออกสีเทาๆนิดนึงเนาะอันนี้ก็เบาะแบบห่อหุ้มสรีระเรา อันนี้ก็เบาะเดิมๆจากศูนย์เลยที่ได้มาด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ เรามาดูภายในด้านหลังกันบ้างดีกว่า body ตัวรถค่อนข้างกว้าง แล้วก็ยาวเนาะมันก็จะต่างกับโฉมพวก ตัวสองตัวสาม หนึ่งหนึ่งหก ไอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะอันนี้มันตัวโฉมใหญ่และอ่าซีรีส์ห้าแล้วเนาะอันนี้ body ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ยาว ก็คือเบาะก็คือเดิมๆแน่นอนนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าอายตรงนี้แอร์นะคะสองช่องนะ ปรับได้เลยนะคะ อุณหภูมิช่องใส่ของ จุดเสียบ power outlet มี สอง ช่องนะคะ ที่ใส่ ซี ดี ดี วี ดี control จากด้านหลังก็มีเหมือนกัน ในส่วนของจอนะคะ เป็นแบบ touch screen ก็ใช้งานกันได้เลยนะคะ ไฟด้านบนก็มีแยกเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็จะมีม่านรอบคันเหมือนกันสำหรับคันนี้นะที่ได้มานะคะ แล้วก็จะมีนี่ที่พักแขนนะคะ รถหรูพรีเมียมไม่มีได้ยังไงนี่เลยนะคะ ที่สำคัญได้พรมดักจับฝุ่นด้านล่างมาด้วย อันนี้ก็ให้ติดรถลูกค้าไปเลย บอกเลยรถสวยพรีเมียมขนาดนี้นะคะ ราคาหายไปมากกว่าครึ่งนะลูกค้าไม่เจ็บตัวไปมากกว่านี้แล้วไอบอกเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด BMW ห้าสามศูนย์ อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น คันนี้บอกเลยว่าได้ไปนะคะ ตัว จี สามสิบ Luxury คันนี้นะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงไอฝาก บี เอ็ม ซี ห้า คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย